สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้มาต่อกันอีกแล้วนะกับหัวข้อของรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี จนถึง สามร้อย ซีซี ที่ราคามือสองในปัจจุบันนั้นถือว่าถูกกว่ารถมอเตอร์ไซค์แม่บ้านอย่าง Honda Wave ที่เรียกได้ว่าหาดูง่ายหาเจอง่ายมีขายแทบทุกที่และใครๆก็ขับขี่ได้โดยถ้าหากเราย้อนไปในอดีตนะครับกระแสของรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตทั้งหลายเนี่ยโคตรนิยมในบ้านเรานะวัยรุ่นหลายๆคนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสายหมอบเป็นสาย biker กันก็เพราะว่ารถเหล่านี้เนี่ยแหละแต่วันเวลาที่ผ่านไปก็อย่างที่เห็นว่ากระแสของสกูตเตอร์มันก็เริ่มเข้ามาแทนที่กับการขับขี่ง่ายๆไม่ต้องเลี้ยงคลัตช์และก็ไม่ต้องเข้าเกียร์แถมในเรื่องของความแรงนะปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับว่าหลายๆสำนักทำสกูตเตอร์ได้แรงมากขึ้นดังนั้นก็ไม่แปลกครับที่กระแสเหล่านี้จะเทไปทางสกูตเตอร์มากกว่ารถสปอร์ตแบบสมัยก่อนและนั่นแหละครับจึงทำให้ในคลิปนี้ผมมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของราคาของมอเตอร์ไซค์สปอร์ตเหล่านี้กันอีกสักครั้งที่บอกว่าอีกสักครั้งเนี่ยเพราะว่าในอดีตผมเคยทำมาแล้วสองภาคนะครับเมื่อประมาณห้าเดือนที่แล้วเนี่ยเป็นภาคที่หนึ่งส่วนภาคสองก็น่าจะประมาณสามเดือนที่แล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ดูนะและมีเวลามากพอก็สามารถคลิกตรงตัว ไอ มุมขวามือบนเข้าไปดูได้นะครับส่วนคลิปนี้เนี่ยเราไปเริ่มคันแรกกับ Honda cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ โฉมปี สองพันสิบเก้า หรือที่หลายๆท่านจะเรียกมันว่าโฉมวัยรุ่นอินโดนั่นเองซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าในยุคนั้นนะครับการเปิดตัวของ cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ โฉมนี้มันช้าซะเหลือเกินเรียกว่าตลาดวายโคตรๆครับเพราะในช่วงเวลานั้นทาง Honda บ้านเราก็ขาย เอ็ม เอส เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า แบบเพลิดเพลินจนลืมเปลี่ยนโฉมให้กับ cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ที่ตอนนั้นเนี่ยยังลากขายโฉมทวงหนี้และเปลี่ยนลายไปเรื่อยๆพร้อมยังใส่คำว่า All New ที่หลายๆคนก็ล้อมันว่าเป็น All New Sticker และด้วยความชะล่าใจของ Honda ในตอนนั้นทำให้ Yamaha หาจังหวะพลิกเกมด้วยการเปิดตัว วาย แซด เอฟ r15 โฉมแรกในบ้านเราหรือที่หลายๆท่านจะรู้จักกันในโฉม วี สอง หน้าจิ้งจกที่ตอนนั้นเหล่า biker ทั้งหลายก็ชี้มันว่าโคตรสปอร์ตเพราะว่ามีไฟหน้าสองตารวมไปถึงท้ายที่โคตรโด่งหลังจากนั้นก็อย่างที่เห็นเลยว่า r15 นำในเรื่องของกระแสนิยมมาโดยตลอดจนกระทั่ง Honda เริ่มรู้ตัวว่าเราจะต้องเอาตลาดทางนี้กลับมาบ้างก็เลยเปิดตัว All New cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ของแท้ในช่วงปี สองพันสิบเก้า ที่ในอินโดนั้นเปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด อะนะก็นั่นแหละครับเหล่า biker ทั้งหลายก็แทบจะไม่ได้ใช้ตามองมันสักเท่าไหร่เพราะว่าในช่วงเวลานั้นก็มีหลายๆรุ่นที่ดูน่าสนใจกว่าไม่ว่าจะเป็น Yamaha r15 ในโฉม วี สาม ที่เรียกได้ว่าหล่อโคตรๆรวมไปถึง Suzuki gsx-r หนึ่งห้าศูนย์ ที่ในตอนนั้นเองก็เรียกได้ว่าแรงที่สุดในคลาสดังนั้นอย่างที่เห็นเลยว่า cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ในโฉมปี สอง องพันสิบเก้า นั้น มันสู้เขาไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหล่อหรือว่าความแรง แถมราคาเปิดตัวเองก็ไม่ได้ถูกมากนะ รุ่นไม่มี เอ บี เอส เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน บาท ส่วนถ้าเป็นรุ่น เอ บี เอส จะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็นั่นแหละครับ ยอดตัวรถมันก็เลยไม่ค่อยดีนัก แม้ว่าจะเป็นค่าย Honda ส่วนถ้ามาพูดถึงราคามือสองกันณปัจจุบันก็ยังถือว่าไม่ได้แย่มากนะ ในสายตาผม อาจจะเป็นเพราะว่ารถส่วนใหญ่เป็นผู้ใหญ่ใช้แล้วก็สภาพยังดีอยู่ ไม่ค่อยแต่งเละเทะกันละมั้ง ซึ่งเท่าที่เห็นราคานะครับ แบบถูกสุดเนี่ยอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทประมาณนี้นะครับ ส่วนราคาที่แพงสุดๆ เท่าที่เห็นกันในปัจจุบันก็อยู่ประมาณ สี่หมื่น นิดๆครับ ซึ่งราคา สี่หมื่น เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่น่าซื้อแล้วนะมันสามารถขยับขึ้นไปซื้อโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มีหน้าตาเหมือนกับ สองร้อยห้าสิบ ดับเบิล อาร์ ได้แล้วนะ ดังนั้นถ้าจะซื้อด้วยราคาแบบนั้นเนี่ยผมว่าขยับขึ้นไปดีกว่า ในเรทราคาที่ผมคิดว่าซื้อได้และก็ถือว่าดูดีนะครับ น่าจะประมาณ สามหมื่น บาทบวกลบ คือ สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่นหนึ่งพัน อะไรแบบนี้ มันเป็นราคากลางๆที่เขาขายกัน แต่ถามว่าน่าซื้อไหมกับราคานี้ ผมว่าเพิ่มไปเอา คันต่อมาอย่าง ซี บี สามร้อย เอฟ คันนี้ดีกว่าครับ แม้ว่าจะเป็นดีไซน์ Naked Sport นะครับ แต่ก็ต้องบอกตรงๆว่าด้วยราคามือสองณวันนี้มันค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว เราสามารถพบเห็นราคาที่ขายกันอยู่ใน Facebook ใน Marketplace รวมไปถึงตลาดออนไลน์ต่างๆ ได้ตั้งแต่ประมาณ สองหมื่น กลางๆครับ กับสภาพค่อนข้างย่ำแย่จนไปถึง สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่น ต้นๆ หรือ สามหมื่นห้าพัน กับสภาพที่ดูดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ แต่ในสายตาของผมก็คิดว่ามันไม่ควรเกิน สี่หมื่น บาทในยุคปัจจุบันนะครับ เอาเป็นว่าพอใจเท่าไหร่ก็ซื้อเท่านั้นนั่นแหละ แต่ว่าก็ดูสภาพดูความเหมาะสมด้วยละกัน ซึ่งความน่าสนใจของ ซี บี สามร้อย เอฟ ก็คือเรื่องของพิกัด ซี ซี ที่ให้มาเยอะ เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมืองที่ตัวรถเองก็ไม่ได้ใหญ่เทิดทะ ยังใช้งานได้แบบคล่องแคล่ว และการเดินทางในต่างจังหวัดเองก็ถือว่าตอบโจทย์ครับ เพราะว่า ซี ซี เองก็ให้มาเยอะพอตัว คือมันไม่ต้องลุ้นเวลาที่จะแซงรถใหญ่หรือว่าใช้ความเร็วนะครับ และในเรื่องของออปชั่นฟังก์ชันต่างๆ ก็ถือว่าให้มาสุดอยู่นะ วงเล็บในยุคนั้นนะ ก็กับราคาช่วงที่เปิดตัวเนี่ยมันประมาณแสนสามมั้งผมว่ามันก็ไม่ได้แพงอ่ะ มันอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ละกันถ้าจะซื้อมือหนึ่งในปีนั้นนะครับ และยิ่งมาซื้อมือสองในปีนี้เนี่ยมันก็ดูดีเข้าไปใหญ่เลยกับราคาเนาะ เพราะนอกจากเครื่องยนต์พิกัด สามร้อย ซีซี ก็ยังมีเรื่องของระบบเบรก เอ บี เอส ที่เพิ่มความปลอดภัยให้ระดับหนึ่งและแน่นอนว่าตัวรถเป็นค่าย Honda นะครับ และ service ง่ายมาก คืออะไหล่ต่างๆเนี่ยมันมีให้เบิกนะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ต่างๆ แอปช้อปปิ้งออนไลน์ หรือแม้กระทั่งศูนย์บริการ ที่เอาจริงๆแล้วถ้าเราจะ service ที่ศูนย์เนี่ยมันก็สามารถเข้ากับพวกศูนย์รถเล็กๆต่างๆได้นะครับ พวก หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อะไรอย่างเงี้ย cbr สามร้อย อาร์ รวมไปถึง ซี บี สามร้อย เอฟ มันสามารถเข้าไป service ได้ร่วมกันนะครับ คือพวก Forza สามห้าศูนย์ อะไรเงี้ยเขาก็เข้าศูนย์เล็กกันได้นะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะเอาแบบ ห้าร้อย อาร์ หรือว่า ห้าร้อย เอฟ มันก็อาจจะต้องไปเข้ากับ Big Wing นะครับ ดังนั้นเรื่องของอะไหล่ยังไงตัว สามร้อย เนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แม้ว่าจะไม่ได้ถูกเท่ากับพวกตัว หนึ่งร้อย ห้าสิบ นะ แต่ผมมองว่าถ้าคุณงบไม่ได้เยอะมากมายเนี่ย ซี บี สามร้อย เอฟ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่ค่อนข้างตอบโจทย์ ถ้าหากคุณไม่ได้คาดหวังความสปอร์ตจัดๆกับหน้าตาที่เร้าใจนะครับ เพราะว่าถ้าต้องการอะไรแบบนั้นเนี่ยก็คงต้องหนีไปค่ายอื่น และคันต่อมาคือ Suzuki gsx-r หนึ่งห้าศูนย์ สปอร์ตโคตรๆจากค่าย Suzuki ในคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ที่บอกเลยครับว่าท่วงท่านั่งของมันนั้นปวดหลังมากๆครับ จากการที่ผมเคยลองขับขี่ดู คือตรงนี้ก็อาจจะต้องโทษตัวผมเองที่มีอายุมากแล้ว แล้วก็เริ่มจะแก่นะครับ กระดูกกระเดี่ยวก็ไม่ค่อยดี แต่นั่นแหละครับ ถ้าหากให้ผมมาขับขี่ gsx-r หนึ่งห้าศูนย์ ในวันนี้เนี่ยก็คงจะไม่ไหว แต่ในยุคนั้นก็ต้องยอมรับครับว่าของเขาทั้งเท่และก็แรงจริงๆ ซึ่งเจ้า gsx-r หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยก็ถือว่าเป็นรถขายดีจากค่ายซูของบ้านเราเหมือนกันนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้ขายดีเวอร์เท่ากับ r15 แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหลายๆคนให้ความสนใจกับ gsx-r หนึ่งห้าศูนย์ มากๆ คือในเรื่องของราคาเปิดตัวเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งละกันนะที่หลายๆคนให้ความสนใจกับมัน เพราะช่วงแรกเปิดตัวด้วยราคาประมาณ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ถึงแม้จะไม่มีโช้คหน้า Upside Down แบบ r15 วี สาม แต่ gsx-r หนึ่งห้าศูนย์ ก็มีส่วนดีๆอีกเยอะนะ หน้าปัดเรือนไมล์ Full Digital ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี ระบบกุญแจเป็น Smart Key หรือว่า Keyless ซึ่งในยุคนั้นรถสปอร์ตสไตล์นี้ไม่มีทางมีมาให้อยู่แล้วนะ ดังนั้นก็ถือว่า gsx-r หนึ่งห้าศูนย์ ก็ค่อนข้างจะล้ำเลยทีเดียวครับ ส่วนถ้าเรามาพูดกันกับราคามือสองณวันนี้นะของ gsx-r หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยก็ต้องบอกกันตรงๆครับว่าราคาค่อนข้างแกว่ง ผมเจอต่ำสุดอยู่ประมาณหมื่นปลายๆนะครับ หมื่นแปด หมื่นเก้า รถมีเอกสารแต่ว่าชุดสีอาจจะไม่สวยอาจจะมีตำหนิอะไรกันบ้างนะ ส่วนถ้าเป็นสภาพแบบพอใช้งานนะครับ ไม่ได้สวยมากแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายมากเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ สองหมื่น นิดๆจนถึง สองหมื่น กลางๆครับ และสภาพโคตรสวยโคตรจ้าบโคตรแจ่มเนี่ยก็อาจจะอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทจนถึงเกือบๆ สี่หมื่น บาทเลยทีเดียว โดยราคาที่สูงเนี่ยก็อยู่ที่ปีจดที่ใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยณปัจจุบันก็ยังมีขายอยู่เลยนะ อย่างล่าสุดเนี่ยผมเห็นช่วงต้นปีก็มีการปรับราคาเป็นราคาโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ลดหลายหมื่นบาทอยู่ มีวอลชง voucher ให้เยอะอะ เอาเป็นว่าปีนี้ยังมีคนซื้ออยู่ละกัน ดังนั้นราคามือสองเนี่ยมันก็อาจจะแปลกๆนิดนึง เพราะว่ามันก็มีแพงบ้างถูกบ้างตามปีจดตามปีซื้อกันไปนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็ลองเลือกซื้อกันดีๆนะหรือถ้าเป็นไปได้ก็ซื้อมือหนึ่งที่เขามีส่วนลดให้ก็ไม่ได้แย่ครับ ราคาก็อาจจะแพงกว่ามือสองสักเล็กน้อยนะ ห้าหมื่น หกหมื่น บาทก็ว่ากันไป แต่ก็เป็นรถมือหนึ่งนะครับ แต่ถ้าอยากได้มือสองแล้วมีงบประมาณแบบ ห้า ห้าหมื่น หกหมื่น แบบนี้เนี่ยก็ลองหาดูคลาสสามร้อยมือสองสักรุ่นหนึ่งก็น่าสนใจไม่เบานะครับเพราะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยราคาของคลาสสามร้อยหลายๆรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งสูบสองสูบเนี่ยก็ถือว่าลงมาต่ำเตี้ยเลี่ยดินกันสุดๆแม้ว่าบางรุ่นอาจจะค้างฟ้ากันบ้างนะอย่างพวก อาร์ สาม หรือว่าอย่างพวก Ninja สามร้อย อะไรอย่างเงี้ยที่ราคามันอาจจะดูแพงแปลกๆนิดนึงแต่ในตลาดตอนนี้มันก็มีหลายๆรุ่นที่เป็นคลาสสามร้อยสองสูบที่ราคามันลงมาต่ำมากๆต่ำจนงงกันเลยทีเดียวว่าขายราคานี้กันจริงเหรอพี่อย่างเช่นคันสุดท้ายของคลิปนี้และนี่คือ Benelli สามศูนย์สอง อาร์ หรือที่หลายๆคนจะรู้จักกันในชื่อของ Tornado สามศูนย์สอง อาร์ นั่นเอง โดยรุ่นนี้เนี่ยก็เปิดตัวช่วงประมาณปี สองพันสิบเจ็ด กับราคามือหนึ่งที่ถือว่าพอตัวนะประมาณแสนห้านะครับก็เป็นราคาที่ไม่ได้แย่นะไม่ได้แพงไม่ได้ถูกและในตอนนั้นหลายๆคนก็ให้ความสนใจประมาณหนึ่งซึ่งรถจากค่ายนี้เนี่ยก็มีหลายๆรุ่นที่มันใช้ดีใช้งามอยู่เยอะนะครับแล้วก็มีรถที่ปัญหาจุกจิกอยู่เยอะเหมือนกันดังนั้นมันก็เลยทำให้ สามศูนย์สอง อาร์ คันนี้ไม่ได้เฉิดฉายเท่าที่ควรเพราะหลายๆคนเนี่ยก็ค่อนข้างระแวงกับชื่อเสียงของ Benelli แต่ถ้าหากเราไปดูรีวิวกันจริงจังนะครับก็ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยน่าสนใจนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานดีไซน์ต่างๆนะครับและขนาดตัวรถที่ค่อนข้างใหญ่หากใครที่เคยเห็นตัวจริงเนี่ยก็คงคิดว่าคลาสห้าร้อยยังไงอย่างนั้นและเครื่องยนต์ของค่ายนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเอกลักษณ์นะหลายๆคนคิดว่ามันเป็นรถสี่สูบทั้งที่จริงๆแล้วมันคือสองสูบและถ้าหากเรามาว่ากันในปัจจุบันกับรถมือสองถ้าจะหาซื้อกันเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันค่อนข้างจะหายากนะคือคุณก็ต้องไปดูตามกลุ่มแบบจริงจังและหลายๆคันก็สภาพไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ด้วยโดยราคาที่เราพบเห็นกันแบบทั่วไปเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ สี่หมื่น บวกลบส่วนราคาที่นานๆมาทีเนี่ยก็มี สองหมื่น กว่าบาทมาบ้างนะครับผมเคยเห็น สองหมื่นห้าพัน อยู่นะแต่ว่าตัวเอกสารเนี่ยมีปัญหานิดหน่อยนะครับมันโอนยากโอนวุ่นวายนะครับแล้วก็ราคาประมาณ สามหมื่น ต้นๆเนี่ยก็มีนะครับลอง search ใน YouTube ก็ได้นะมีร้านนึงขายอยู่ สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสามพัน มั้งแต่ว่าสภาพอาจจะไม่ได้สวยงามสักเท่าไหร่เอาเป็นว่าด้วยราคาเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณไม่เกิน สี่หมื่น บาทได้แหละซึ่งถามว่าราคานี้น่าโดนไหมมันก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับว่าคุณชอบมันหรือเปล่าหากว่าคุณชอบรุ่นนี้ชอบดีไซน์แบบนี้และเป็นรถในฝันของคุณเนี่ยก็จัดไปอย่าให้เสียครับแต่ถ้าหากว่าคุณไม่ได้สนใจอะไรมันมากมายและอยากจะหารถใช้งานสักคันแบบทั่วๆไปก็ห่างๆมันไว้ดีกว่าคือในเรื่องของอะไหล่ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากนะปัจจุบันมันสามารถหาออนไลน์กันได้แบบชิลๆแต่ว่าเรื่องของช่างเนี่ยผมเห็นช่างเบเนลลี่ไม่ได้มีเยอะมากนะครับซึ่งเวลาที่รถมีปัญหาเนี่ยเราอาจจะต้องยกขึ้นกระบะเพื่อไปตามหาช่างอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำใจไว้ได้เลยครับเพราะช่างแถวๆบ้านเราก็คงไม่ซ่อมรถรุ่นนี้กันอยู่แล้วคือเอาแค่ ที เอ็น ที หนึ่งสามห้า เข็นเข้าไปเนี่ยเผลอๆยังไม่อยากจะซ่อมกันเลยดังนั้นคุณก็ต้องมี contact ช่างเอาไว้ก่อนครับหรือถ้าหากคุณอยู่ใกล้ช่างที่พอจะซ่อมมันได้เนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราจะหารถใช้งานแล้วมีเงื่อนไขเยอะขนาดนี้เนี่ยก็คงไม่เอาจะดีกว่า ดังนั้นผมก็เลยบอกครับว่าถ้าไม่ได้สนใจมันจริงๆเนี่ยก็มองผ่านไปดีกว่า หารุ่นอื่นที่มันแมสกว่านี้ หารุ่นอื่นที่มันมีเพื่อนร่วมทางมากกว่านี้ ผมคิดว่าเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าแน่นอนครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ามีรุ่นอื่นที่น่าสนใจกับหัวข้อนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ เผื่อว่าจะเอาไปทำในคลิปภาคที่สี่ เพราะว่า list รายการผมเนี่ยยังไม่ครบนะแต่แน่นอนว่ามีค่าย เค ที เอ็ม โผล่มาแน่นอนนะครับ และก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปภาคที่สี่จะเสร็จเมื่อไหร่จะลงเมื่อไหร่ ยังไงก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็คงต้องลาต้องแพะต้องม้าไปก่อน บ๊ายบายจ้ะ